สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆชาว YouTube ครับผม เช้านี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลีครับผม ฝนก็จะเริ่มย้อยครึ้ม ลงมาแล้วครับผม ให้ดูภาพบรรยากาศครับผมนี่เลยครับผม รู้สึกว่าจะลงเม็ดมาบ้างแล้วครับผม เม็ดเล็กๆ นี่ครับผม ท้องฟ้าอากาศ ก็เห็นใจครับผม เห็นใจคนที่ยังไม่ได้ตัดครับผม ที่เขายังไม่ได้ตัด เขาก็จะใจหายใจเสียหมดเลยครับผม แต่เป็นผลดีกับคนที่ตัดไปแล้วครับผม คนที่ตัดไปแล้วหน่อก็จะได้แตกดีเนาะ ฝนฟ้าตกมาหน่อก็จะแตกดี ก็จะได้ทำรุ่นฝังปุ๋ย แต่เสียหายสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดครับผม คนที่ยังไม่ได้ตัดเขาก็ใจหาย ก็เห็นใจครับผมเห็นใจ ก็ทำไงได้เนาะ ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่พ้นครับผม แถบทางนู้นตากฟ้าครับผม ตากฟ้าน่าจะ ครึมๆมืดๆตรงนู้นน่าจะตกแล้วครับผม ตากฟ้า ส่วนทางนู้นตะคีครับผม ตะคี ทางใต้เป็นโรงงานน้ำตาลครับผม โรงงานน้ำตาลหนองโพครับผม โรงงานน้ำตาลตำบลหนองโพครับผม นี่ครับท้องฟ้า ครึมๆคิดว่าน่าจะตกครับผมไม่น่าจะรอดวันนี้ วันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับผมพศสองห้า หกเจ็ดครับผมหกแปดพูดผิดครับผมขอโทษขออภัยด้วย นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าเย็นสดชื่น กับอากาศฝนจะตกครับผม มีลมโชยเย็นๆครับผม ให้ดูรอบๆครับผม เห็นใจคนที่ยังไม่ได้ตัดเนาะ ก็สู้กันไปครับผม เป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ๆครับผม พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เป็นคนที่ค่อย พูดไม่ค่อยชัดครับผม พูดไม่ค่อยเก่งครับผม คลิปนี้ก็ กราบขอสวัสดีจบลงเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม